ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม ริดเลอร์เท่า จัดพิมพ์โดยบิก วันรุ่งขึ้นการเผชิญหน้าของอัมบริดที่ฮอกวอตส์กลายเป็นหัวข้อข่าวใน Daily Prophet ข่าว ระเบิด นี้บดบังรายงานล่าสุดของกระทรวงเวทมนต์เกี่ยวกับความคืบหน้าของการตามล่าหาผู้เสพความตายที่หลบหนี กระทรวงเวทมนต์มีกล้าที่จะตำหนิดัมเบิลดอร์สำหรับเหตุการณ์นี้จริงๆ ทันทีที่อัลเบิร์ตทั้งสี่นั่งลงที่โต๊ะยาวกริฟฟินดอร์ พวกเขาก็ได้ยินแองเจลิน่าและอาเรียอยู่บนโต๊ะยาวคุยกันเรื่องข่าวในหนังสือพิมพ์ คุณผิดหวังไหมที่พีฟไม่เพียงแค่ทำให้คางคกตาย อัลเบิร์ตยิ้มแล้วหยิบ Daily Prophet จากมือของแองเจลิน่าเปิดมันบนโต๊ะและอ่านพาดหัวข่าว น่าเสียดายจริงๆ ฉันหวังว่ามันจะสามารถขับไล่คางคกออกไปได้ แล้วฉันกลัวว่าคุณจะผิดหวัง คุณคิดว่าคางคกจะอยู่ในโรงพยาบาลเซนต์มันโกเพื่อโรคภัยไข้เจ็บและโรคภัยไข้เจ็บได้นานแค่ไหน จอร์จอารมณ์ไม่ดีเลยหวัดยังจะนำไปสู่ความสงบสุขอันยาวนานอีกด้วย น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ได้ดำเนินการใดๆ ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่คางคกออกจากโรงพยาบาล เรื่องนี้ยังไม่จบฉันเกรงว่าครั้งต่อไปจะโศกเศร้ากว่านี้อีก อัลเบิร์ตรู้ว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ขัดขวางการเตรียมการของหลายๆคนแต่บางครั้งสิ่งต่างๆอาจไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้เสมอไป เราควรรีบไปเติมเสบียงให้กับพีฟดีกว่า เฟร็ดลดเสียงลงแล้วพูดว่าเมื่ออัมบริดกลับไปโรงเรียน พวกเขาต้องการบังคับให้อาจารย์ใหญ่ลาออก ฟัดคงอยากให้อัมบริดเป็นอาจารย์ใหญ่คนใหม่ของฮอกวอตส์ อัลเบิร์ตเอื้อมมือไปแตะเนื้อหาในหน้าสอง มีบทสัมภาษณ์กับลูเซียสมันฟอย ฉันคิดว่ามันคงจะน่าอายถ้าคางคกมาเป็นอาจารย์ใหญ่ แองเจลิน่าเห็นด้วยตาเธอเองว่าพีทสอนบทเรียนให้กับอัมบริดอย่างไร อย่าลืมคำทำนายของศาสตราจารย์ทรีลอนี่ แซนน่าเตือน นับตั้งแต่ช่วงหยุดคริสต์มาสนักเรียนหลายคนลืมคำทำนายบางอย่างเกี่ยวกับอัมบริดที่ศาสตราจารย์ทรีลอนี่ทิ้งไว้ก่อนเธอจะถูกไล่ออกจากโรงเรียน ฉันไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ คุณคิดว่าเราจะใช้พีฟขับไล่อัมบริดออกจากฮอกวอตส์ได้ไหม แองเจลิน่ายังหวังว่าอัมบริดจะออกจากโรงเรียนเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องผู้เล่นอีกต่อไป ความเป็นไปได้นั้นไม่ได้สูงนัก เป็นการดีที่สุดที่จะไม่พึ่งพีฟสำหรับเรื่องแบบนี้ อัลเบิร์ตรู้สึกประหลาดใจที่แองเจลิน่าจะมีความคิดที่ไร้เดียงสาเช่นนี้ เราควรทำอย่างไร ผู้คนต่างมองไปที่อัลเบิร์ตรอให้เขาเสนอวิธีแก้ปัญหา จริงๆมันง่ายมากที่จะขับไล่อัมบริดออกไปโดยสิ้นเชิง คุณเพียงแค่ต้องเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นคนงี่เง่า ก็ต้องใช้เวทมนต์ในการลืมที่แข็งแกร่งเท่านั้น หรือวิธีการที่ค่อนข้างเหม็นของคุณอาจทำให้อุมบริดฉีหมดหน้าที่จะอยู่ในโรงเรียนอีกต่อไป แต่มันอาจนำชื่อเสียงที่ไม่ดีมาสู่โรงเรียนและทำให้เป็นการยากที่จะรับสมัครอาจารย์ใหม่สำหรับหลักสูตรการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด อัลเบิร์ตไม่แนะนำให้ทำเช่นนั้น อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ ดัมเบิลดอร์จะไม่ยอมทนอย่างแน่นอน นี้ เราควรทำอย่างไร เรากดดันพวกเขาได้มากขึ้นอีกหน่อย เพื่อว่าฝัดและอัมบริดจะไม่ชอบพูดเรื่องไร้สาระในหนังสือพิมพ์เพื่อใส่ร้ายผู้อื่นเสมอไป เราจะเผยแพร่บทความด้วยหรือไม่ ดูเหมือนว่าจอร์จจะเดาแผนการของอัลเบิร์ตได้ เขาต้องชื่นชมคำพูดที่เฉียบแหลมของเขา บทความก่อนหน้านี้ ความลับเบื้องหลังการโกหก เขียนโดยอัลเบิร์ตอย่างน้อยความคิดนี้ก็ต้องเป็นของเขา มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถโจมตีจุดสำคัญของฝัดได้อย่างแม่นยำ คุณสามารถไปหาเฮอร์ไมโอนี่และขอให้คนที่เธอรู้จักช่วยเขียนบทความเกี่ยวกับการสมรู้ร่วมคิดครั้งใหญ่ระหว่างกระทรวงเวทมนต์ ฝัดและอัมบริดและนำเรื่องเลวร้ายที่อัมบริดทำที่ฮอกวอตส์ออกมา เรามาพูดถึงมันกันเถอะเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าใจได้ว่าอัมบริดและกระทรวงเวทมนต์ใช้โอกาสนี้ในการแสวงหาตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์ได้อย่างไร และวิธีที่พวกเขาช่วยให้ผู้เสพความตายค่อยๆควบคุมฮอกวอตส์และควบคุมสถานที่แห่งนี้ มันกลายเป็นนรกสำหรับนักเรียนไปแล้ว มีคนตีพิมพ์หนังสือให้พวกเขา แน่นอนว่าเขาไม่ใช่ผู้รับผิดชอบในการเขียนต้นฉบับ เขามีหน้าที่เพียงให้แนวคิดข้อมูลและเรือใบบางส่วนเท่านั้น ผู้เสพความตายกำลังพยายามยึดครองฮอกวอตส์ อัมบริดไปเมื่อไหร่ หลายคนสับสนเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เห็นได้ชัดว่าไม่เข้าใจความหมายของคำพูดของอัลเบิร์ต อัมบริดเคยตั้งทีมสืบสวนหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ฮอกวอตส์ อัลเบิร์ตเตือนเขาโดยตรงหลังจากสังเกตเห็นความสับสนบนใบหน้าของคนอื่น คุณหมายถึงพวกเขา หากคุณกังวลเป็นพิเศษคุณสามารถนับจำนวนสมาชิกในครอบครัวและญาติของพวกเขาที่อยู่ในบัญชีดำของผู้เสพความตายที่ตั้งชื่อโดยแฮร์รี่ อัลเบิร์ตปิดหนังสือพิมพ์แล้วหยิบขนมปังแผ่นหนึ่งแล้วทาแยมลงไป นอกจากนี้มัลฟอยและผู้ติดตามสองคนของเขามีอีกกี่คน แต่ฉันรู้ว่ามันมากเกินไปหน่อยที่จะบอกว่าลูกชายของช่างตีเหล็กเป็นช่างตีเหล็กและลูกชายของผู้เสพความตายคือผู้เสพความตาย แต่อัลเบิร์ตถามเฟร็ดและจอร์จคุณจะเข้าร่วมดัมเบิลดอร์หลังจากสำเร็จการศึกษาหรือไม่ ฟีนิกซ์ แน่นอน จอร์จพูดทันที นั่นสินะแล้วทำไมคุณถึงคิดว่าพวกเขาจะไม่เข้าร่วมเพราะพวกเขาไม่มีสัญลักษณ์แห่งความมืดอยู่บนแขนล่ะ อัลเบิร์ตถาม เท่าที่ฉันรู้ ในช่วงสงครามพ่อมดครั้งสุดท้ายนักเรียนสลิธีรินจำนวนมากหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อสำเร็จการศึกษาเขาก็กลายเป็นคนรับใช้ของชายลึกลับและกลายเป็นผู้เสพความตายผู้รุ่งโรจน์รวมถึงพวกคุณทุกคนรู้ไหมว่าจะมีผู้เสพความตายอีกกี่คนหากสงครามเวทมนต์นี้ยืดเยื้อมานานกว่าสิบปีเท่านั้น ตอนนี้คุณแค่ต้องจัดการความคิดของคุณก่อนแล้วมอบไอเดียเหล่านี้ให้กับเฮอร์ไมโอนี่และมอบแกลลอนให้เธอเป็นค่าขัดฉันคิดว่าเธอคงจะเต็มใจมากที่จะช่วยสรุปมันจากนั้นเราก็สามารถสรุปพวกมันได้พลิกมันซะในนิตยสารหรือเรื่องสั้นผมคิดว่าโลกเวทมนต์ทั้งโลกจำเป็นต้องอธิบายโดยเฉพาะกระทรวงเวทมนต์ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาจงใจปล่อยให้ผู้เสพความตายหลบหนีออกจากคุก นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเมื่อฉันคิดถึงมัน กระทรวงเวทมนต์ไม่เพียงแต่เพิกเฉยต่อคำเตือนและอนุญาตให้ผู้เสพความตายหลบหนีออกจากคุกเท่านั้น แต่ยังไม่ได้ค้นหาพวกเขาอย่างจริงจัง ราวกับว่าสิ่งที่พวกเขาหลบหนีเป็นเพียงสุนัขจรจัดเพียงไม่กี่ตัวที่ไม่คุ้มกับค่าเสียหายสูงในการฟื้นตัว ให้ซีเรียสตี้พิมพ์ไหม ไม่ตอนนี้กระทรวงเวทมนต์จับตาดูดีเฟนเลตเตอร์อย่างใกล้ชิดและบทความนี้สามารถลงในนิตยสารควิบเบอร์เวอร์ได้ มีคนไม่มากที่ดูเรื่อง กีเอส ควิบเบอร์เวอร์ เพียงเพราะไม่มีใครให้ความสำคัญกับ The Quibbler อย่างจริงจังจึงเหมาะสมกว่าฉันไม่คิดว่ากระทรวงเวทมนต์จะให้ความสนใจกับมัน อย่างน้อยเมื่อพวกเขาเริ่มให้ความสนใจ พวกเขาจะไม่มีเวลาโต้ตอบ เป้าหมายของอัลเบิร์ตเป็นนักเรียนที่ฮอกวอตส์แล้วจูงใจผู้ปกครองผ่านทางนักเรียน และสำหรับทุกคน มันเป็นเพียงการคาดเดาที่ตลกขบขัน และมันก็เหมาะสมกับ The Quibbler อีกฝ่ายจะเห็นด้วยไหม เฟร็ดถามอย่างสงสัย ฉันคิดว่าคุณเลิฟกู๊ดยินดีจะเก็บนิตยสารฉบับหนึ่งไว้รองรับบทความนี้ อัลเบิร์ตบอกทุกคนว่าไม่ต้องกังวล เมื่อพวกเขาได้ยินนามสกุลนี้หลายคนเดาว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยลี่จอแดนก็เป็นคนแรกที่นึกถึงเหตุผล ยังไงก็ตามวันวาเลนไทน์กำลังจะมาในเร็วๆนี้และฉันแค่อยากไปที่หมู่บ้านฮอกสมีดมาพบกันที่นั่นดังนั้นคุณต้องทำงานให้หนักขึ้น อัลเบิร์ตกินขนมปังในมือเสร็จหยิบกระเป๋านักเรียนแล้วมุ่งหน้าไปที่สมัยโบราณเดินไปห้องเรียนเวทมนต์ บอกฉันหน่อยว่าการคาดเดาที่อัลเบิร์ตเพิ่งทำให้เป็นจริงหรือเปล่า เมื่อมองดูการจากไปของอัลเบิร์ตสีหน้าของจอร์จก็ดูแปลกมากตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับอัลเบิร์ตผู้ชายคนนั้นชอบบอกความจริงอย่างน้อยก็โกหกมากกว่าโกหกเมื่อรวมสิ่งที่เขาเพิ่งพูดเข้ากับตัวตนของเขาในฐานะหมอดู สีหน้าของเฟร็ดและลีจอแดนก็ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเช่นกันเพราะพวกเขาพบว่าสิ่งที่จอร์จพูดนั้นสมเหตุสมผลมาก อัลเบิร์ตมีรสนิยมที่ไม่ดีมาโดยตลอดที่จะผสมผสานความจริงและความเท็จเข้าด้วยกัน ทำให้เป็นการยากที่จะบอกว่าประโยคใดเป็นความจริงและประโยคใดเป็นเรื่องโกหก อัมบริดเข้าร่วมกับยูโนฮู เฟร็ดรู้สึกว่านี่เป็นไปได้เลยตัวคางคกเองก็ชั่วร้ายมากพอแล้วและแม้แต่การกลายเป็นผู้เสพความตายก็ดูเหมือนจะไม่ขัดต่อกฎหมาย ไม่หรอกฉันกังวลมากกว่าที่อัลเบิร์ตบอกเป็นในว่าหลังจากที่กระทรวงเวทมนต์ล่มสลายในที่สุดฮอกวอตส์ก็จะถูกควบคุมโดยบุคคลลึกลับและอัมบริดก็จะกลายเป็นอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์จอร์จมองดูอัลเบิร์ตในขณะที่เขาจากไปเขารู้สึกเสียใจไม่ถามตรงๆถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะเป็นฝันร้ายสำหรับนักเรียนคนอื่นๆลีจอแดนพึมพำเมื่อพูดเช่นนั้นเขาก็ลุกขึ้นและไปที่โต๊ะเรเวนคลอเพื่อตามหาลูน่าและพูดคุยเกี่ยวกับการตีพิมพ์บทความใน The Quibbler เฟร็ดและจอร์จไปหาแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่เพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีใช้บทความนี้เพื่อบงการอัมบริดจ์ เมื่อแฮร์รี่ได้ยินว่าเขากำลังจะจัดการกับอัมบริดจ์เขาก็ตอบตกลงทันที เฮอร์ไมโอนี่ยังบอกด้วยว่าเธอจะเขียนถึงริต้า สกีเตอร์และนัดพบเธอที่ฮอกส์มีด ฉันสนใจความสำคัญของการตีพิมพ์บทความนี้ของอัลเบิร์ตมากกว่าเรื่องนี้ เฮอร์ไมโอนี่ขมวดคิ้วและพูดว่าบทความเหล่านั้นของเขามีความสำคัญเป็นพิเศษ แต่คุณคิดว่านี่อาจเป็นอีกคำทำนายของแอนเดอร์สันหรือเปล่า รอนรู้สึกว่าเฮอร์ไมโอนี่คิดมากไป หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆ คุณสามารถถามเขาได้โดยตรง ฉันไม่คิดว่ามันน่าแปลกใจเลยที่อัมบริดหันไปหายูโนฮูอย่าลืมคำทำนายของคางคกในเรื่องจุดจบ แฮร์รี่จ้องมองที่หลังมือของเขาแล้วพูดเบาๆ ฉันกังวลเรื่องฮอกวอตส์มากกว่า ก็จะล่มสลายลงหลังจากการล่มสลายของกระทรวงเวทมนต์ จากนั้นเขาก็ถูกควบคุมโดยบุคคลลึกลับ และอัมบริดจ์ก็จะกลายเป็นอาจารย์ใหญ่คนใหม่ของฮอกวอตส์ แต่ดัมเบิลดอร์คงจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้